ได้เวลาเป็นสมควรแล้วครับ ผมขออนุญาตนะครับ ท่านปองพลอดิเรกสารนะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เปิดงานสัมมนาบุกตะวันออกกลาง สองพันยี่สิบสอง ณ บัดนี้ครับ
ค่ะก็จริงๆอ่ะตั้งใจมาเลยค่ะสำหรับงานนี้เพราะเชื่อว่าคุณเอิงอะค่ะผู้ก่อตั้งเนาะเขาจะให้ข้อมูลเราได้ดีมากๆเพราะว่าอย่างตอนนี้ค่ะก็มีผลิตภัณฑ์ที่เริ่มผลิตแล้วก็ขึ้น line Product เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปบาห์เรนแล้วแต่ว่าต้องบอกว่าตอนมาเนี่ยเราเองอะค่ะอยากจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ target target group ว่าแบบคนที่บาห์เรนเขามีลักษณะนิสัยใจคอยังไงเพื่อที่จะทำการบ้านในเรื่องของการไปยิงบูธไปยิง ad ในแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ได้อะไรมากกว่าที่ตั้งใจเพราะว่าโจทย์ที่เรามาเนี่ยเรามาแค่โจทย์เดียวแต่วันนี้สิ่งที่ได้รับกลับมาค่ะก็ได้ข้อมูลมากมายเลยจนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจบงานนะคะก็จะมีในเรื่องของการไปขยายลายสินค้าที่ดูไบต่อได้ด้วยก็เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ
พี่อยากจะเชิญชวนคนที่กำลังต้องการส่งสินค้าไปยังต่างประเทศแถบตะวันออกกลางนะคะ จบที่นี่ที่เดียวเลย บริษัท Auksara Ecosmetics เชิญค่ะ และเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านที่สนใจในการส่งออกสินค้าไปตะวันออกกลางนะคะ